ที่บอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงาม มันเพลงทั่วไป อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ที่ไม่รักนั้นเขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนเดียวรู้ไหมฉันเขียนยังไง ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมาร้อย มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมาย ที่จริง ฟังเพลงนี้ เพื่อจะเขียนเพื่อเธอทุกเพลง เพื่อจะเข้าใจความหมายและใจจะได้มีกัน ดังเขาเป็นเพลง โปรดฟังและเขียน ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันอย่างนานนาน แต่ในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักก็มีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
ขอบคุณครับผมครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมบอกว่าผมอยากอยู่ใกล้เขาขอไปอยู่ใกล้เขาอีกหน่อยนะ
โอ้โห แล้วว่าข้างหลังข้างหลังเป็นไงบ้างฮะ ถามหน่อยถาม ขอถามหน่อย คิดถึงบ้างไกลกันมากเลยอ่ะ คิดถึงกันไหม มีคำตอบให้นะฮะ พวกเราเจ็ดคนคิดถึงคุณมากกว่าอีกครับ จากใจจากใจ
ครับผม
นี่เอาจริงเอาจริงนะพี่ผมอ่ะไม่เคยมาอยู่จุดนี้มาก่อนเลยนะ
ครับ
จุดไหน จุดที่จะลงไปใกล้คนดูขนาดนี้นะ
ได้เลย
สวัสดีครับ งั้นเราเอาเอาไงดีครับ ไม่เอางี้ดีกว่าแต่ข้างบนเนี่ยมันต้องน้อยใจไป
ครับ
ก็ถึงพวกคุณจะอยู่ข้างบนนะฮะแต่เราเนี่ยก็มองเห็นทุกคนตั้งแต่ตรงนู้นจนถึงฝั่งนี้
โอ้
เรียกว่าส่งถึงใจ
แน่นอนนะฮะจริงๆแล้วโชว์นี้นะฮะเป็นโชว์ที่พวกเราเจ็ดคนนะฮะรวมกับพี่ๆทีมงานเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆนะใช่ไหมครับพี่มาร์ค
ใช่ครับ จริง ๆ มันมีชื่อของมันอยู่ครับผม
ชื่อว่าว่า
มันชื่อว่าโชว์หล่อเล็กครับผม
หล่อเล็กอะไรเล็กอะไรเล็กอะไรเล็ก
ผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็ก ไม่ร้อนตัวเลยนะ
เดี๋ยว ในเมื่อก้าวยืนยันขนาดนี้ทุกคนเชื่อไหม
เอางี้ดีกว่าพี่มาร์ค ก้าวหมายถึงอะไรไม่เล็ก
หมายถึงมือ
อะไรนะ
ไม่ใหญ่
เดี๋ยวนะแก้ถูกเปล่าแก้ถูกไหม
เอาแล้วจะต่อแล้วกัน
ครับแต่ว่าในคอนเซ็ปต์ของพวกเราเนี่ยคือพวกเราทั้งเจ็ดคนน่ะมีอะไรที่พิเศษมากกว่านั้นนะ
ใช่ครับผมจริงๆแล้วเนี่ย
แต่ละ ราศีของแต่ละคน
ใช่
คนละราศีกันหมดเลย
ครับ
มีที่ยืนเรียงกันอยู่นี่มีทั้งหมดเจ็ดราศีที่ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ
ครับผม
เริ่มจาก
ผมครับผมราศีมังกร
เอ้ยมังกรมังกร
ขอเสียงคนราศีมังกรหน่อยครับ แสดงว่าใจตรงกัน เกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวไป ของผมดีกว่าฮะผมเกิดกุมภาพันธ์นะฮะก็ เป็นเป็นหนุ่มราศีกุมนะครับผมก็
ชอบกุมหรือเปล่าชอบ
จริงๆแล้วไม่มีอะไรพิเศษนะฮะแต่เขาบอกว่าคนราศีกุมเนี่ยเวลารักใครแล้วอ่ะรักหมดใจเลย
มาอย่างนี้ผมจะไปไงต่อ ส่วนตัวผมนะครับ ผมเป็น
ครับผม
เป็นคนราศีกรกฎครับ
ครับ
เขาบอกว่า คนที่มีราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรักนะครับผม
อืม
ผมเลยพูดว่า ขอสัญญาว่าจะรักเธอ
อืม ว้าวว้าว
กลับ
เอาข้างหลังข้างหลังปัดเหงื่อหน่อยนะฮะปัดเหงื่อหน่อยนะฮะ
จบกัน โดนพี่โอ๋มาขนาดนี้เราก็ไปกันต่อได้ อันนี้ผมผมต้องสักหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมราศีตุลนะครับก็ คือผมราศีตุลแต่ผมไม่มีอะไรเลยผมแต่ผมผมโสดนะครับ
แต่ผมก็
โอ้โห
ขายของกันตรงนี้เลย
มาพ่อหนุ่มหัวร้อนดีกว่าพ่อหนุ่มหัวร้อน
ครับผมผมราศีมีนครับผม จะไม่ถามว่าใครราศีมีนแต่จะถามว่าใครรักคนราศีมีนบ้างครับ
โอ้ อ่าอันนี้ลุกกันหมดอันนี้ลุกกัน
อย่างคนราศีมีนเนี่ย คนราศีมีนเนี่ย
ครับผม
เช่นเดียวกับเพลงที่ผมร้องเลย
เพลงอะไรครับ
รักเดียวผมน่ะมันคนรักเดียวใจเดียวครับผม
หลังเวทีสะเทือนเลย
ก็อยากรู้ว่าใจได้ยินหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาหยอดหวานอะไรกันหน้าเวที
งั้นตามผมนะครับ เดี๋ยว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  เอ่อ ข้างบนเราพูดกันไปแล้วใช่ไหมครับอย่าอย่าให้แพ้พนักช่วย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 กันหน่อยอ่ะผมราศีสิงห์ครับ
มีใครไม่มากกว่านี้อีกไหม
ผม ก็ รักเดียวใจเดียวเหมือนกันครับ แต่ว่า
ว่า
ชอบมีคนใจร้ายมาอกหักผม
คือเป็นหน้าหักอกจริงๆด้วย
ก็เลยอยากจะรับสมัครนะครับ เดี๋ยวเราจะ เราจะเริ่มแจกใบสมัครจาก ห้าพัน บาทก่อนนะ แล้วก็ไล่ๆขึ้นไป
โอ้โห
โอ้โห คุณเล่นคุณเล่น
นี่มันลำเอียงกันชัด
ครับคือถือว่าตัวนี้ไปเขาสมัครได้ที่ได้เลย
เอา ถึงหนุ่มคนสุดท้าย
คนนี้ ครับผม ผมก็เป็นหนุ่มน้อยพิจิตรครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมได้ แต่ว่าต้องบอกอะไรก่อนเลยนะฮะว่าคนที่เกิดเดือนพิจิกเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวแต่เขาบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นผู้ชายอบอุ่นนะฮะอยากจะกอดผมไม่แพ้เลยฮะ
โอเคโอเคเอาเป็นว่าเรา พลั้งเผลอกันมาเยอะแล้วฮะจริงแล้วนะฮะเรามีอีกโชว์สุดพิเศษนะฮะที่รอฟังอยู่ขอเสียง